สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนภาษา C กันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 5 แล้วนะครับ สำหรับตอนนี้ตอนที่ 5เราก็จะมาเรียนเรื่องของ คำสั่ง if คำสั่ง else ครับ if แปลว่าอะไรครับ if แปลว่าถ้า ก็คือการทำงานแบบมีเงื่อนไขนั่นเองครับ เดี๋ยวเราลองมาทำดูกันนะครับ ผมสมมุติตัวแปรขึ้นมา 1 ตัวครับ ผมสร้างเป็น integer นะครับ int x แล้วกันครับ ผมกำหนดให้ x เนี่ย ให้มันเท่ากับ 20 ก่อนแล้วกัน อ๋อ50 50 ก็ได้ นะครับ ก็ รูปแบบการเขียนคำสั่ง if นะครับ เราก็จะเขียนว่า if แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิด ด้านในเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเงื่อนไขนะครับ ผมบอกว่าถ้า x เนี่ย มันน้อยกว่า 50 นะครับ ผมจะให้มัน แสดงผลว่า ไม่ผ่านนะครับ เหมือนเป็นโปรแกรมคำนวณเกรดง่ายๆครับ ก็คือต่ำกว่า 50 ไม่ผ่าน มากกว่า 50 ก็ผ่าน ประมาณนี้นะครับ โอเค เวลาเขียน if นะครับ if ด้านในเนี่ยวงเล็บก็เป็นเงื่อนไข แล้วก็เป็นวงเล็บเปิดวงเล็บปิด ก็คือขอบเขตที่ถ้ามันเข้าเงื่อนไขเนี่ย if มันจะทำ นะครับ ก็ในที่นี้เวลาเราอ่านครับ เราอ่านโค้ดแบบนี้ เราอ่านว่า ถ้า x มันน้อยกว่า 50 มันจะแสดงผลทางหน้าจอคำว่า fail ออกทางหน้าจอนะครับ ประมาณนี้ โอเค อันนี้คือ if นะครับ เดี๋ยวเราลองรันดูนะครับ ผมให้ x เป็น 50 ใช่ไหมครับ มันก็ไป 50 มันน้อยกว่า 50 จริงไหม มันก็คือไม่จริงนะครับ ถ้าผมรันโปรแกรมนี้ไป มันจะไม่ทำงานอะไรเลยครับ นี่ เห็นไหมครับ มันจะไม่แสดงผลอะไรเลย เพราะว่าผมไม่ได้ไปให้มันแสดงผล เพราะมันไม่เข้าเงื่อนไขอะไรเลยนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเรามาใส่คำว่า else มี if ก็ต้องมี else นะครับ แล้วแต่โปรแกรมนะครับ บางโปรแกรมก็ไม่มีก็ได้ นะครับ ในที่นี้ else แปลว่า นอกเหนือ ก็คือถ้าไม่เข้าเงื่อนไขเนี่ยจะมาทำใน else ก็คือถ้าไม่เข้าเงื่อนไขใน if มันก็จะมาทำต่อใน else นะครับ อยู่ๆเรามาเขียน else โดยไม่มี if แบบนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ มัน error เลยนะครับ เราก็ต้องมี if ให้มันก่อนนะครับ เพราะว่า else ก็คือนอกเงื่อนไข if ก็คือในที่นี้มันก็คือ ถ้า x มันน้อยกว่า 50 มันจะทำในนี้ แต่ถ้ามันไม่ได้น้อยกว่า 50 ก็คือมัน 50 60 70 80 52 53 ไปเรื่อยๆ จนไม่รู้จบนะครับ มันก็จะมาทำใน else นะครับ เอาผมลองเขียนให้มันเห็นชัดๆนะครับ เอา 60 ประมาณนี้ ก็ให้มันแสดงผลคำว่าผ่านละกันนะครับ แบบนี้ x เราเป็น 60 มันก็มาเช็คครับ 60 มันน้อยกว่า 50 ไม่จริง มันก็มาทำใน else ครับ ก็คือพอทำใน else มันก็จะแสดงผลคำว่าผ่านนะครับ เรามาลองรันดู นี่ครับ มันจะแสดงผลคำว่าผ่านนะครับ ประมาณนี้นะครับคำสั่ง if else เวลาเราสามารถเขียนเงื่อนไขนะครับ เราก็สามารถแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้า x น้อยกว่าเท่ากับ เวลาเราจะเขียนเครื่องหมายก็เขียนน้อยกว่าเท่ากับแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือเป็นเท่ากับเท่ากับ เท่ากับเท่ากับเนี่ยหมายถึงเท่ากับนะครับ คือการเปรียบเทียบค่าระหว่างถ้าค่าซ้ายเท่ากับค่าขวา ถ้าเราเขียนแบบนี้เท่ากับตัวเดียวนะครับ มันก็คือเอาทางขวาเนี่ยเอาไปยัดใส่ทางซ้าย ซึ่งมันไม่ใช่การเปรียบเทียบค่าครับ แต่ในที่นี้เราต้องการจะทำให้มันเปรียบเทียบว่าถ้ามันเท่ากับ 60 มันจะแสดงคำว่า fail ออกมานะครับ ผมลองรันดู เห็นไหมครับ จริงด้วย 60 แบบนี้นะครับ ตัวเครื่องหมายที่สามารถอยู่ใน if ได้นะครับ ก็จะมีเท่ากับเท่ากับนี่นะครับ มีน้อยกว่า มีมากกว่า มีน้อยกว่าเท่ากับ มีมากกว่าเท่ากับ ผมเว้นวรรคหน่อย จะได้เห็นชัดๆมีเครื่องหมายหรือมีเครื่องหมายและ ประมาณนี้นะครับ มันก็มีอีกนั่นแหละ แต่ว่าเอาแค่นี้ก็พอ แล้วก็เครื่องหมายเนี่ย พวกบวกลบคูณหารเนี่ย เราสามารถเอามาใส่ได้เช่นกันนะครับ บวกลบคูณหาร ตรงนี้ผมจะคอมเมนต์ไว้นะครับ คอมเมนต์ก็คือเป็นการทำว่าพวกนี้เนี่ยเราจะไม่เอามาเขียนในโปรแกรม แต่ว่าเราจะพิมพ์ไว้ เอาไว้สำหรับเหมือนเรา mark ไว้นะครับ ว่าตรงนี้คืออะไร นี่นะครับ คอมเมนต์นี่สามารถเขียนได้2แบบครับ ผมสอนคอมเมนต์เลยแล้วกัน แบบนี้แบบแรกนะครับ แบบที่ 1 มันจะเขียนแบบนี้ครับ แบบนี้ แล้วก็ปิด อันนี้ก็คือเปิดประโยคนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นข้อความด้านใน อันนี้ก็ปิดประโยค แต่ถ้าอันนี้กรณีที่ทำหลายบรรทัดครับ เนี่ยนี่นะครับ เป็นตัวอย่างทำหลายบรรทัด แต่ถ้าคุณต้องการทำบรรทัดเดียว สมมติผมต้องการทำแค่บรรทัดนี้ ผมจะ mark ไว้ว่า x x คือpoint นะครับ x คือคะแนน ก็คือ mark ไว้แบบนี้นะครับ ก็คือ slash 2ครั้งครับ slash นะครับ ไม่ใช่ back slash slash มันจะอยู่ตรงฝอฝานะครับ ตรงเครื่องหมาย question mark ประมาณนี้ครับ เวลาการคอมเมนต์ โอเค เดี๋ยวผมลองสาธิตตัวอย่างใช้เครื่องหมายอื่นดูนะครับใน if ก็ถ้า x บวก 5ฮะมันมากกว่า มันน้อยกว่า มันมากกว่า50แปลว่าผ่าน แปลว่าผ่าน แต่ถ้ามันน้อยกว่านั้น ก็แปลว่าไม่ผ่าน ประมาณนี้ ในที่นี้นะครับ ถ้าผมใส่สี่50บวก5มันมากกว่า นี่นะครับ เราลองมาแทนดู x บวก5มากกว่า50จริงไหม จริงนะครับ ก็คือ55มันมากกว่า50มันก็มาทำในนี้ ก็ต้องลองประยุกต์กันดูนะครับ เวลาการทำแล้วก็ if else สามารถเขียนซ้อนกันได้นะครับ หลายๆชั้น นี่ เดี๋ยวเราลองมาทำกันดูนะครับ if else ในกรณีที่ซ้อนกันหลายชั้นนะครับ ผมเคลียร์หน้าจอก่อน โอเค นี่นะครับ เราจะมาทำโปรแกรมคำนวณเกรดกันง่ายๆกันนะครับ สกอร์นะครับ ผมมีโจทย์อยู่ว่าจะให้ท่านผู้ใช้เนี่ย มีการรับค่าคะแนนเข้ามา แล้วก็เอามาโปรแกรมมาคำนวณ แล้วออกผลเกรดมาว่าได้เกรด A เกรด B เกรด C เกรด D เกรด F ประมาณนี้นะครับ ก็มีการรับค่ามาใช่ไหมครับ รับค่าคะแนนมันต้องเป็นจำนวนเต็มอยู่แล้ว คงไม่เป็นทศนิยมนะครับ หรือบางคนอาจจะเป็นทศนิยมก็ได้ ก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ผมใช้เป็นจำนวนเต็มแล้วกัน ขอเป็น integer นะครับ จะได้ง่ายต่อทำความเข้าใจกัน ก็รับค่ามาใช่ไหมครับ เป็น integer ก็ใช้เป็น %d ครับ เพราะว่ารับมาเป็นเลขฐาน 10 แล้วก็บอกมันด้วยว่า %d นั้นมันคือ เราจะเก็บไว้ในตัวแปรไหน ก็ถ้าเก็บไว้ก็ต้องมี ampersand ใช่ไหมครับ score score เก็บไว้ใน score นะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาเช็คเงื่อนไขกันครับ ผมก็คอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ ให้สำหรับเวลาเรามาอ่านทีหลังเนี่ยเราได้เข้าใจ ผมจะบอกว่าถ้ามันน้อยกว่า 50 เนี่ย มันให้เกรดเป็น F นี่นะครับ น้อยกว่า 50 ให้เกรดเป็น F ถ้ามันน้อยกว่า 60 น้อยกว่าแป๊บนึงนะ น้อยกว่า 50 น้อยกว่า 60 ก็แปลว่าเป็น D นะครับ เกรด D น้อยกว่า 70 ก็เป็นเกรด C นะครับ น้อยกว่า 80 ก็เป็นเกรดอะไรครับ เกรด B แล้วก็ถ้าน้อยกว่า เท่ากับ 100 ก็แปลว่าเป็นเกรด A ครับ ประมาณนี้ครับ คุณไม่ต้องเขียนน้อยกว่าก็ได้ อาจจะเป็นมากกว่า มันง่าย <laughs> ง่ายต่อการคิดมากกว่านะครับ หรืออีกแนวคิดหนึ่งนะครับ คือมันคิดได้หลายแบบครับ การเขียนโปรแกรมภาษา C ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับ ก็คือถ้ามันน้อยกว่า 50 แปลว่า F อันนี้มันชัวร์อยู่แล้วนะครับ น้อยกว่า 50 แปลว่า F แสดงว่ามันมากกว่า ถ้ามันมากกว่าเท่ากับ 50 แปลว่า D ถ้ามันมากกว่าเท่ากับ 60 แปลว่า C ถ้ามันมากกว่าเท่ากับ 70 แปลว่า B เกรด B ถ้ามันมากกว่าเท่ากับ 80 ก็แปลว่าเกรด A แนวคิดได้2แบบครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาทำ ผมเลือกทำแบบไหนดี แบบนึงนะ ขอทำแบบแรกละกันนะครับ แบบแรก เอาแบบที่2ดีกว่า มันเข้าใจง่ายกว่านะ แบบมากกว่า 70 ก็ B มากกว่า 80 ก็ A ทำแบบที่2นะครับ ก็เรามาเช็คเงื่อนไขก่อนครับ แล้วก็เลือกมาก่อนสักอันครับ อันไหนก่อนก็ได้ ผมขอทำจากมากไปน้อยนะครับ 80 ไป 50 เนี่ย ถ้าสกอร์มันมากกว่าเท่ากับ 80 ใช่ไหมครับ ก็ให้มันแสดงผลว่า A นะครับ แต่ถ้ามันไม่เข้าเงื่อนไขนี้ก็แสดงว่าเป็น else ใช่ไหมครับ else แต่ else เนี่ยมันแปลว่าอะไรครับ แปลว่าตั้งแต่ 79 ลงมาเนี่ย มันเอาหมดเลย แสดงว่า 79 ของผลเนี่ยมันเป็นเกรด B ใช่ไหมครับ มันมีเกรด B เกรด C เกรด D เกรด F มันมีตั้งหลายเกรด ใช่ไหมครับ แสดงว่าเราต้องมีเงื่อนไขซ้อนมันอีกทีหนึ่งครับ ทีนี้มี else แล้วใช่ไหมครับ เราก็ใส่ if ไปอีกครับ ก็คือซ้อนเงื่อนไขเข้าไป ก็ if หลัง else เลยครับ แล้วก็เงื่อนไขอะไรล่ะ ในที่นี้ก็คือถ้าสกอร์เนี่ยมันมากกว่าเท่ากับ 70 นี่นะครับ ใน else แทนที่จะเป็น else อย่างเดียวเราก็เติม if ไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยขอบเขตของมันนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือถ้ามันมากกว่า 70 ก็แสดงว่ามันเป็นเกรด B ครับ ก็คุณอยากทำอีกก็ else อีกครับ นอกเหนือจากนี้แต่มันอยู่ในเงื่อนไขด้วยใช่ไหมครับ ก็คือผมใส่เงื่อนไขเพราะว่าถ้า else เนี่ยมันก็คือ 50 มันก็เอาใช่ไหมครับ ก็คือมันไม่เข้าเงื่อนไขมากกว่า 80 แสดงว่า 50 มันก็ได้ แต่จริงๆแล้ว 50 ของเราเนี่ยมันจะอยู่ในเกรด D ใช่ไหมครับ แต่นี้เราก็บอกขอบเขตมันว่ามันต้องมากกว่า 70 ด้วยนะ มันถึงจะเป็น B แสดงว่าตรงนี้เนี่ยหมายความว่ามันต้องนอกเงื่อนไขอันนี้ และก็ต้องเข้าเงื่อนไขอันนี้ มันถึงจะมาทำในนี้ เข้าใจไหมครับ ก็คือมันต้องน้อยกว่า 80 และมันต้องมากกว่าเท่ากับ 70 มันถึงจะเป็น B พอนึกภาพออกนะครับ โอเค แสดงว่าตรงนี้สกอร์มากกว่าเท่ากับ 60 เราจะให้มันเป็นเกรด C ครับ นี่ เวลาผมมองผมก็มองจากตรงนี้นะครับ แล้วก็เขียนก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ค่อยมานั่งไล่ทำเอาก็มี else แต่มันต้องอยู่ในเงื่อนไขอีก ใช่ไหมครับ ก็ถ้าสกอร์มันมากกว่าเท่ากับ 50 แสดงว่ามันเป็นเกรด D ครับ ทีนี้ตัวสุดท้ายใช่ไหมครับ มันก็คือมันไม่เข้าเงื่อนไขสักอันเลยใช่ไหมครับ ก็เราก็ไม่ต้องมี if แหละครับ แล้วก็ else อย่างเดียวเลย เพราะมันนอกเงื่อนไขทั้งหมดเลย มันถึงมาจะมาทำในนี้ ก็คือมันต้องน้อยกว่า 80 น้อยกว่า 70 น้อยกว่า 60 น้อยกว่า 50ที่ผมอ่านว่าน้อยกว่าเนี่ย คือเครื่องหมายน้อยกว่าเนี่ยเป็นเครื่องหมายตรงข้ามของมากกว่าเท่ากับนะครับ พอจะได้นึกภาพออกกันนะ ก็แสดงว่าถ้ามันไม่เข้าเงื่อนไขเลย แสดงว่ามันน้อยกว่า 50 ก็แปลว่ามันจะได้เกรด F ไปครับติด F อย่าไปติดนะครับ ไม่สนุก ก็ประมาณนี้ครับ โปรแกรมก็เสร็จแล้ว เราลองมารันดูกันนะครับ ผมให้มันสวยๆหน่อยว่า input score จะได้เห็นภาพ โอเคครับ ผมลองใส่ ผมให้เห็นตัวโปรแกรมด้วย ถ้าผมใส่ 50 มันจะได้เกรด D ใช่ไหมครับ ลองดู ได้เกรด D ครับ เราก็ลองทำดูหลาย ๆ ครั้งครับ เผื่อโปรแกรมเรามันผิดพลาด ผมใส่ 60 ดู 60 คือเกรด C อ่าฮะ ถูกต้อง ผมใส่ 70 70 คือเกรด B ถูกต้อง อ๋อ 80 ล่ะ อ๋อ 85 แล้วกัน ลองดู A ถูกต้อง อ๋อ1คะแนน F แต่ว่าอย่าลืมนะครับ โปรแกรมของเราเนี่ย มันยังมีปัญหาอยู่ครับ ผมใส่คะแนนเป็นติดลบ กับผมใส่คะแนนมากกว่า 100 ไปเนี่ย มันยังทำได้อยู่ ลองดูผมใส่ลบ 500มันก็เกรด F ใครบ้างครับเกรดคะแนนติดลบ มีแทบจะไม่มีนะครับ มีอาจารย์บางคนนะให้คะแนนติดลบ <laughs> แต่ว่าเราไม่ทำกันนะครับ ก็ถ้าติดลบก็ถือว่าเป็นศูนย์ สมมติผมใส่105ไหมไอ้นี่มันได้เกิน ไม่เอานะครับ คือโปรแกรมของเราเนี่ย เราต้องหา ก็คือปิดช่องโหว่ให้หมดนะครับ ก็คือโปรแกรมนี้ผมต้องการที่จะรับค่าได้แค่1ถึง รับค่าได้แค่0จนถึง100เท่านั้น น้อยกว่า0ที่เป็นติดลบกับมากกว่า100ผมไม่เอานะครับ วิธีการครับ แล้วก็มาคลุมตอนเรารับค่ามาใช่ไหมครับ เรามาคลุมก่อน มาคลุมเงื่อนไข คลุมหมดเลยนะครับ นี่เรามาคลุมเงื่อนไขมันว่า ผมสอนแค่ if else อยู่นะครับ ในนี้ ถ้าเป็นบทหลังๆไปเราจะใช้คำสั่งอื่น นี่นะครับ ผมก็มาคุมทั้งหมดนี้เลยนะครับ ผมจะให้เกรดออกก็ต่อเมื่อ คะแนนของผมเนี่ย สกอร์เนี่ย นี่ผมคุมทั้งหมดนะครับ นี่ดูเครื่องหมายวงเล็บนะครับ สกอร์เนี่ยมันต้องมากกว่าเท่ากับ 0 และเนี่ยนี่เครื่องหมายและนะครับ และสกอร์มันต้องน้อยกว่าเท่ากับ 100 ก็คือต้องเข้าเงื่อนไขนี้เท่านั้น เกรดมันถึงจะออกนะครับ ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขนี้นะครับ แล้วก็มา else ครับ else ใช่ไหมครับ ก็อาจจะให้มันแสดงผลคำว่า Error ก็ได้ error 0 ถึง 100 only ประมาณนี้ อะไรแบบนี้นะครับ ก็ทำให้มันสวยๆ นี่นะครับ เราก็มาคุมทั้งหมด เครื่องหมายตรงนี้นะครับ เวลาเรามาเขียนเนี่ย ไม่ใช่ว่าเรามาเขียนแบบนี้ได้นะครับ สกอร์มากกว่าเท่ากับ 0 และน้อยกว่าเท่ากับ 100 เขียนแบบนี้ไม่ได้นะครับ พอหลังเครื่องหมายและเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะไม่รู้เลยนะครับ มันจะไม่เอาตัวแปรเนี่ยมาคิดต่อนะครับ มันจะไปเอาอะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งเราไม่ได้ระบุให้มันไง เราก็ต้องบอกด้วยว่าเราเช็คว่าสกอร์เนี่ยมันมากกว่า 0 มากกว่าเท่ากับ 0 และสกอร์เนี่ยมันต้องน้อยกว่าเท่ากับ 100 ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ เวลาการเขียนเครื่องหมาย นี่เครื่องหมายและนะครับ ผมใช้และเพราะว่ามันต้องอยู่ในช่วงนี้ทั้งสองช่วงนะครับ ถ้าผมใช้คำว่าหรือเนี่ย หรือแปลว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็เอา ก็แปลว่าได้นะครับ ที่เราเรียนตรรกศาสตร์กันมานะครับ หวังว่าจะจำกันได้ ก็คือถ้ามันมากกว่า 0 หรือมันน้อยกว่าเท่ากับ 100 มากกว่าเท่ากับ 0 ก็แสดงว่าผมเอา 101 มันก็เข้าเงื่อนไขใช่ไหมครับ แสดงว่ามันก็ทำในนี้ ไม่ได้ครับผม ถ้ามันน้อยกว่า 0 มันก็เข้าเงื่อนไขใช่ไหมครับ เพราะมันน้อยกว่า 100 เพราะ 0 น้อยกว่า เพราะติดลบเนี่ยมันน้อยกว่า 100 จริงใช่ไหมครับ แสดงว่าเราต้องเข้าเงื่อนไขทั้งสองอย่าง เราต้องใช้เครื่องหมายและนะครับ ก็ผมจะลองรันดู ผมใส่ติดลบ 5 ไปขึ้น error เลยครับ ผมลองใส่ 101 ไปขึ้น error ครับ ผมใส่ 0 น่ติด F ผมใส่ 100 A โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็เสร็จไปแล้วครับโปรแกรมนี่ผมจัดให้มันดูง่ายๆกันนะครับ จะได้อ่านกันง่ายนะครับ เวลาเขียนเราก็ต้องเขียนให้เรียบร้อยนะครับ เวลาเรามาอ่านใหม่เนี่ย เราจะได้อ่านเข้าใจ นี่ใช่ไหมครับ ผมก็แบ่งช่วงมา if กับ else เนี่ย มันจะต่อกันนะครับ มันเป็น if else ของตัวเดียวกันนะครับ ของเงื่อนไขเดียวกัน ผมก็ให้มันอยู่เว้นวรรคเท่ากันนะครับ อันนี้ก็ไปวรรคเท่ากันวรรคเท่ากันวรรคเท่ากันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ การใช้คำสั่ง if คำสั่ง else และก็ if else ซ้อนกันเยอะๆนะครับ หากคุณมีข้อสงสัยเพิ่มเติม หรือมีคำถามอยากให้ผมทำโจทย์อะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูครับ ผมก็จะหาคำตอบมาให้ เราจะมาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน ผมก็จะมาทำโจทย์ทำอะไรให้กันนะครับ ก็ ที่สำคัญครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ